โอเคครับผม น้องนิว น้องต้นหลิว น้องโฟกัส แล้วก็น้องมิ้ง พี่อยากถามว่าตอนนี้น้องกำลังทำกิจกรรมเรื่องอะไรอยู่ครับ เอาทีละคนก่อนเลยนิวก่อนครับ
เอ่อทำการกระแทกจากเอ่อผักตบชวา
ชวาโอเคทำแล้วไปเพื่อทำเป็นอะไรครับ
ทำไปเพื่อกันกระแทกครับ
ประโยชน์จากการทำกิจกรรมนี้คืออะไรครับ
ก็คือเราลดเอ่อลดการใช้พลาสติกค่ะ
อ่า
แล้วก็ใช้เป็นเอ่อของจากธรรมชาติ
โอเค ทำแล้วเราไปจำหน่ายเป็นสินค้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่ไหนครับ
เอ่อมีออนไลน์ก็คือ Lazada ใช่ไหมคะ
อ่า ค้นหาชื่อว่าอะไรเอ่ย
เออ ผักตบการกระแทกผักตบชวา
จาก
จาก
ที่ไหน
อ๋อผักบ้านแหลม
อ่าบ้านแหลมที่ไหน
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีอ่าโอเค
เหมือนจัด
เป้าหมายเราวันนี้ทำกี่กิโลครับเนี่ย เนี่ย
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหม แน่นอนนะ
ไม่รู้ถึงไหมแต่ยี่สิบอ่ะ
โอเค เขาเขาจำหน่ายกันในราคาเท่าไหร่ใน Shopee Lazada
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
อ๋อโอเคก็ถึงร้อยบาท
มีโลนึงกับครึ่งกิโล
ถ้าคุณเป็นผู้บริโภคคุณคิดว่าคุณจะซื้อไหม
ซื้อครับเพราะว่าช่วยลด
ซื้อค่ะ
ช่วยลดพลาสติกใน ชุมชน
โอเค
คุณช่วยเอา
ขายได้เลยถูกไหมเนาะโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะซื้อต้องมาซื้อที่ พร้อมๆกันครับที่
บ้านแหลม
บ้านแหลม
สุพรรณบุรี
สุพรรณ
โอเค
หรือสั่งช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ
อ่าใน Shopee Lazada อ่าได้เลยนะครับอาจจะเสียค่าขนส่งนิดหน่อยเนาะหรือบางคนสั่งเยอะไปส่งถึงบ้านก็ได้นะ
Shopee และ Lazada อันนี้ผมเพิ่งรู้
ต้นหลิวไปส่งไงอ้าวโอเค
เอา
อยากใครอยากเจอต้นหลิว
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
อ่าใครอยากเจอต้นหลิวตัวเป็นๆไงอยากเจอนิวอยากเจอโฟกัสอยากเจอน้องมิ้งไปส่งถึงบ้านแล้วฝีมือของน้องมิ้งน้องโฟกัสน้องต้นหลิวเลยโดยตรงก็ สั่งมาเลยนะครับพันสักร้อยกิโลนะเราจัดให้เลยนะร้อยกิโล โอเคครับ
บอกมาจากขนม แล้วเป็น